Hello，大家好，欢迎大家来到第四季的跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。这季的中文课，我们要根据老师的日常生活中来学习中文。สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือซีซั่นสี่ค่ะ บทเรียนในซีซั่นนี้จะเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเหล่าซือค่ะสิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ค่ะ วันที่คนที่มีความรักจะมีความสุขเป็นพิเศษ เพราะจะได้รับของหวานๆและก็ดอกไม้สวยๆหอมๆสดชื่น เพิ่มชีวิตชีวาให้กับทั้งผู้มอบและก็ผู้รับค่ะ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับของหวานๆกันไปแล้ว วันนี้เรามาเรียนศัพท์เกี่ยวกับสิ่งสวยๆงามๆบ้างค่ะ เราสื่อว่าทุกคนคงจะเดาได้แล้วนะคะว่าบทเรียนวันนี้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรเป็นสินค้าที่ขายดีในวันวาเลนไทน์ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ ไปเข้าห้องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือกันค่ะ ไปกันเลยเริ่มต้นกันด้วยศัพท์หลักของเราในวันนี้ค่ะทุกคนคือคำนี้นะคะ คำว่าฮวาหมายถึงดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพินอินของตัวนี้กันนะคะฮวาสะกดด้วยพยัญชนะคือตัว H ออกเสียง h สระผสมมี U กับ A ออกเสียง U กับ R นะคะ ก็คือวา วา วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งวางไว้บนตัว A ค่ะ ผ่านกันนะคะ เฮวา ฮวา ฮวา อย่าลืมอ้าปากกว้างๆ ลงท้ายด้วยสระอาด้วยนะคะ เฮวา ฮวา แบบนี้นะคะ ฮวาหมายถึงดอกไม้ค่ะไปดูวิธีเขียนดอกไม้ตัวนี้นะคะ เขียนไม่ยากค่ะ มีทั้งหมดเพียงเจ็ดขีดค่ะ เริ่มจากส่วนประกอบด้านบนนะคะ มีสามขีดด้วยกันค่ะ เริ่มเส้นนี้นะคะ เส้นที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ ส่วนประกอบด้านล่างต่อกันเลยนะคะ มาทางซ้ายก่อนค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ ทางซ้าย แล้วก็ลงมาอีกเส้นที่สองนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นเส้นที่หกของคำนี้นะคะ คำว่าฮวาและสุดท้ายปิดท้ายด้วยเส้นที่เจ็ดนี้ค่ะ ฮวานี้นะคะ หมายถึงดอกไม้ค่ะ หยุดไว้ก่อนแล้วก็ฝึกเขียนให้คล่องๆ ออกเสียงให้ชัดๆก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฮวาต้องอ้าปากกว้างๆด้วยค่ะ ลงท้ายด้วยสระอานะคะ ไม่ใช่หัวนะคะ ฮวาค่ะ ฮวา ออกเสียงถูกๆนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาดูศัพท์ดอกไม้นานาชนิดเป็นภาษาจีนกันค่ะ เราซื้อเอามาฝากด้วยกัน สิบสอง ดอกไม้ด้วยกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ玫瑰花กุหลาบ玫瑰花百合 ลิลลี่百合郁金香 ทิวลิป郁金香向日葵ทานตะวัน向日葵牡丹花ดอกโบตั๋น牡丹花茉莉花มะลิ茉莉花菊花เบญจมาศ菊花หรือดอกเก๊กฮวยนั่นเองค่ะ梅花ดอกเหมยหรือดอกบ๊วย梅花桃花ดอกพีชหรือดอกซากุระค่ะ桃花兰花กล้วยไม้兰花荷花ดอกบัว荷花สุดท้ายค่ะ 勿忘花ดอก forget me not 勿忘花เป็นไงบ้างคะ มีดอกไม้ที่ชอบไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนแล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงกันค่ะฟู่ฉีเหอหล่างตูไปดูดอกไม้แรกของเราค่ะ ดอกฮิตนิยมที่สุดที่มอบให้กับคนรักนะคะ ก็คือดอกกุหลาบค่ะ玫瑰花玫瑰花กุหลาบค่ะ ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ玫瑰花ถัดมาค่ะ 百合ดอกลิลลี่นะคะ 百合百合ดอกต่อไปค่ะ 郁金香郁金香ทิวลิปนะคะ 郁金香ถัดมาค่ะ ดอกทานตะวันนะคะ向日葵向日葵向日葵ตามมาด้วยดอกโบตั๋นค่ะ 牡丹花牡丹花牡丹花ถัดมาค่ะ 茉莉花茉莉花茉莉花มะลิหอมๆนะคะ ที่คนจีนมักจะมาทำเป็นในใบชานะคะ เป็นชามะลิหอมๆค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็นิยมดื่มในน้ำชานะคะ 菊花หรือว่าเก๊กฮวยค่ะ 菊花เบญจมาศค่ะ 菊花อ่านตามหลักสูตรนะคะ 菊花ถัดมานะคะ 梅花ดอกเหมยหรือว่าดอกบ๊วยนะคะ 梅花คนจีนนิยมวาดภาพดอกนี้นะคะ 梅花ดอกเหมยค่ะ ถัดมาค่ะ ดอกนี้นะคะกำลังเริ่มเบ่งบานเร็วๆนี้เลยค่ะ ก็คือ桃花ดอกพีชหรือว่าดอกซากุระค่ะ 桃花桃花ถัดมาค่ะ ดอกกล้วยไม้ค่ะ หลานฮวา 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 อีกดอกหนึ่งนะคะ อันนี้นิยมไว้ถวายพระนะคะ ก็คือเหอฮวา ดอกบัวค่ะ เหอฮวา เหอฮวา ดอกบัวค่ะ และดอกสุดท้ายนะคะ ที่มีชื่อที่น่ารักนะคะ อย่าลืมฉันค่ะ อู้ว่างฮวา อู้ว่างฮวา เป็นความหมายที่ดีมากนะคะ สีก็สวยสดมากเลยค่ะ อู้ว่างฮวา forget me not ค่ะ อย่าลืมกันนะคะทุกคน ของแถมของวันนี้ค่ะ คำว่ารูปหัวใจนะคะ ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงนะคะ ก็คือเสี่ยวอ้ายชิน เสี่ยวอ้ายชิน อย่างเวลาจะถ่ายภาพนะคะ เราสามารถจะทำรูปเป็นสัญลักษณ์นิ้วนะคะ เสี่ยวอ้ายชิน แบบนี้ได้ค่ะ เสี่ยวอ้ายชิน ก็คือรูปหัวใจนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะ ดอกไม้สวยๆ งามๆ สิบสอง แบบ สิบสอง ชนิดค่ะ สีสันสวยงามมากๆนะคะ เบิกบานใจจริงๆค่ะ แค่เห็นภาพก็มีความสุขแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมานะคะ เราลองมาทำแบบทดสอบกันค่ะว่าจำกันได้กี่ดอกนะคะ สักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบทดสอบเล็กๆกันดูนะคะ คำนี้คือคำว่าควาใช่ไหมคะ ดอกไม้ค่ะ จำได้หรือยังคะว่าเขียนยังไง ถ้าหลับตาพอจะนึกภาพตัวอักษรคำว่าควาออกแล้วนะคะ เขียนไม่ยากค่ะ ทั้งหมดมีเจ็ดขีดค่ะ ตอนนี้เรามาทำแบบทดสอบกันค่ะ เดี๋ยวเราสื่อจะมีภาพดอกไม้ให้นะคะ ลองดูนะคะว่าแต่ละดอกเรียกว่ายังไงค่ะ พร้อมนะคะ ดอกแรกนี้ค่ะ สีแดงสดใสเลยนะคะ เราซื้อให้เวลาคิดสักครู่หนึ่งค่ะ มีสามพยางค์นะคะ ดอกกุหลาบจะเรียกว่า 玫瑰花玫瑰花 ถัดมานะคะ อันนี้คือดอกลิลลี่นะคะทุกคน มันก็คือ 百合百合 ดอกลิลลี่ค่ะ ดอกนี้คือดอกทิวลิปค่ะทุกคน ทิวลิปมีสามพยางค์ด้วยกันค่ะ 郁金香郁金香 ทิวลิปค่ะ ถัดมาค่ะ ดอกขาวๆบริสุทธิ์อย่างนี้นะคะ มะลิค่ะ หอมๆ ภาษาจีนเรียกว่า 茉莉花茉莉花 ค่ะ ถัดไปกันค่ะ เบญจมาศสีเหลือง อร่ามนะคะ สองพยางค์ค่ะ 菊花菊花 เบญจมาศหรือว่าเก๊กฮวยค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นดอกเหมยนะคะ หรือว่าดอกบ๊วยค่ะ ดอกเหมยภาษาจีนจะเรียกว่าเหมยฮวานั่นเองนะคะเหมยฮวาก็คือดอกเหมยหรือว่าดอกบ๊วยค่ะ ตามมาด้วยกล้วยไม้ภาษาจีนเรียกว่าอะไรกันคะกล้วยไม้ก็คือ หลานฮวาค่ะ หลานฮวา ดอกบัวเรียกว่า เหอฮวาเหอฮวา ข้างๆดอกบัวอันนี้ดอกอะไรคะดอกโบตั๋นค่ะทุกคน หมู่ต้านฮวาหมู่ต้านฮวา ไปที่ดอกซากุระหรือดอกพีชนะคะ เถาฮวาเถาฮวา ลงมาด้านล่างค่ะสีสดใสนะคะ อันนี้เป็นดอกที่ลืมไม่ลงค่ะ forget me not นะคะ อู้ว่างฮวา อู้ว่างฮวา และสุดท้ายค่ะดอกทานตะวันค่ะ เซี่ยงรื่อขุยค่ะเซี่ยงรื่อขุยดอกทานตะวันค่ะ เป็นไงบ้างคะจำกันได้กี่ดอกคะ ถ้ายังจำไม่ได้กลับไปทบทวนนะคะแล้วก็ฝึกคำศัพท์กันค่ะ ก่อนจากกันนะคะ情人节快乐ค่ะสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความรักและมีความสุขตลอดไปค่ะ
好了，这就是今天的课了，我们来一起喊口令吧。
มาท่องสโลแกนกันค่ะทุกคน我学习我聪明我快乐เย้ฉันเรียนฉันฉลาดฉันมีความสุขเย้请点赞分享和关注谢谢大家ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราซื้อด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ